สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมารีวิวเจ้า isuzu dmax Blue Power นะครับสเปคแคป 1.9 DDI นะครับ ตัวนี้เป็นตัว S นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าคันนี้มีดีอะไรบ้าง มาดูในสเปคแคปคันนี้ดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูเลย นี่อย่างแรกนะ สเปคแคปคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะเนี่ย อันนี้นี่หน้าจอก็เป็นหน้าจอ LCD มีเป็นจอ Android แล้วอันเนี้ยมีระบบนำทาง Navigator ด้วยกล้องถอยหลังก็มีให้แล้วนะ นี่ระบบตัวช่วยในการทางลงการลาดชันนะทำให้ลงได้ปลอดภัยมากขึ้นนะ และสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ ไมล์เพียง 40,000 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นไมล์แท้ด้วยรับประกันเช็คข้างศูนย์ได้เลยนะครับ นี่ส่วนทางนี้นะครับ เป็นระบบกันลื่นนะครับ ผมว่าให้มาครบมากสำหรับในรถกระบะคันหนึ่งนะครับ เอาละคันนี้เดี๋ยวไปดูของแต่งเลยดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับคันนี้ว่ามีของแต่งอะไรกันบ้าง นี่มาถึงล้อก่อนเลยล้อก็เป็นล้อ TE 37สีชาแบบนี้เลยนะนี่พร้อมกับยางลายไฟซิ่งๆแบบนี้เลยวัยรุ่นนิยมนี่ ดู จัดทรงมาแล้วเรียบร้อยคันนี้นะแถมท่อออกหน้าเพลามาด้วยลั่นๆไปเลยคันนี้วัยรุ่นน่าจะชอบ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันต่อว่าสวยงามแค่ไหนมาเรามาดูห้องเครื่องกันนี่ได้สภาพสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะนี่นี่นี่ซูมมานี่ซูมมานี่ดูน็อตหัวนี่ขาวๆเนียนๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยแกะไม่มีอะไรเลยนะดูขอบนี่คานขาวจั๊วะเนียนๆ ไม่มีชนอะไรทั้งนั้นชนหนัก น้ำท่วมไฟไหม้พลิกคว่ำทางเราไม่มีครับรับประกัน ส่วนเรื่องราคานะครับ เราจัดโปรโมชั่นอยู่ 567,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 7-8,000 และดอกเบี้ยก็ยังได้เป็นดอกเบี้ย 2.997 ปีอีกด้วย ถ้าใครสนใจติดต่อเบอร์นี้หรือไลน์นี้ได้เลยครับผม